คนนั้นเขาจะขาย
โอเค ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็พามาดูกันโหมด 4v4 จะมาดูปืนที่ว่าโกงกัน ไม่รู้นะ แต่สำหรับผมผมว่ามันโกงดีนะ ยิงอัดตัวก็พอแล้ว ตายเหมือนกัน ไม่ต้องยิงหัว เพราะปืนเขาแรงอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ยังซื้อไม่ได้เลย โอ้ย ปั๊มยาก่อน ปั๊มยาก่อน ปั๊มยาแป๊บ หาไม่เจอ หาไม่เจอ โอ้โห มันยิงไม่ค่อยขึ้นหัวเลยอะปืนเนี่ย ใช่แล้ว ยังไม่ได้เลย เงินยังไม่พอซื้อเลย กระโดดยิงเลย กระโดดยิงเลย ไม่ต้องตั้งหัวแล้ว มาเลย กระโดดยิงเลยนะ ใจเย็นดิพ่อหนุ่ม หลัง ช่วยเพื่อน ก่อน ใจเย็นใจเย็น ออมแล้วออมแล้ว โอ้โห ตั้งไอวอลพลาด โอ้โอ้โอ้ โอ้โห สวยเพื่อน ไม่ต้องชุบแล้ว
ไม่ใช่เองเหรอ
ได้ยังเอ่ย ยังเลย
อะไร คืออะไร
สรุปแล้วจะได้รีวิวไหมเนี่ย
ทำไม อืม
ปืนซื้อไม่ได้สักที
ทำไมที่เขาซื้อ
หัว งามเพื่อน ขึ้นไปทำไม ข้างล่างข้างล่างตัว ไม่ถนัดเลย โอ้สวยมากเพื่อน แจ๋ว มา ตายแล้วล่ะรอบเนี้ยนี่ ปืนครู่ไง ใครมาให้เนี่ย ใครชิงเกาะก็หมวกมาให้ เพื่อนไม่ต้องเดี๋ยวเราบูเอง ช็อตเนี้ย ช็อตนี้เราบูเอง หมด มีเท่าไหร่ก็หมด ซ้ำ ใจเย็นดิโอ้โหไม่ให้ตั้งหลักเลยอะ ยิงมันเพื่อน สวยงาม โอ้โห เพื่อนก็เอาเรื่องนะแต่ทำให้เราล้มบ่อยจังเลยเนี่ย เดี๋ยวล้มสงสัยเข่าอ่อนเมื่อคืน ไม่ได้นอนหรอ เดี๋ยวล้มเนี่ย ไง โกงจริงๆปืนเนี้ย โอ้ถ้ามี skin ด้วยสงสัยจะโกงยิ่งกว่านี้ เอาน้อยหนาไปกิน อ้าวดาวเฉย ไม่ต้องชุบแล้วเพื่อน ขอเลือดขอเลือด สวยงาม เฮ้ย นี่ นะ โอเค จบเป็นที่เรียบร้อย
อร่อยไหม
สำหรับปืนคู่ โกงจริงอะไรจริง โอเคครับ เดี๋ยวมาต่อกันอีกสักเกม เดี๋ยวมันจะสั้นไป เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไป เดี๋ยวคนดูจะบอกทำไมทำสั้นจังเลย
Oh no!
เดี๋ยวจัดอีกสักเกม เพราะรอบที่แล้วยังไม่ค่อยเห็นด้วยว่า มันแรงจริงหรือเปล่า แต่ผมว่ามันแรงนะ แรงด้วยโกงด้วย โอ้โอ้มีข้างบนอีก มีข้างบนอีก เอ๊ะ มาดิเพื่อน มาดิเพื่อน ถามเลย หมด โอเค สวย เจอเขาตายซะแล้ว รู้จักเขาตายไหม ยังไม่ได้ เอาไปก่อนหนึ่งกระบอก รู้จักหมัดพญาไฟไหม โอ้หัว หัวอย่างนี้ต้องหัวแล้วโอ้หัว หัวครับ หัว ยอดเลย หมด
Kill.
หมด โอ้กระบอกเดียวยัง แรงขนาดนี้เลยนะ ถ้าสองกระบอกแล้วโห ยอด สองกระบอกแล้วโคตรแรง ลุยเลยเพื่อน อย่าไปหยองมัน เดี๋ยววิ่งวนก่อน โอ้อยู่ข้างหลังกันหมดเลย หัว แต่โดนหลอยซะแล้ว พวกทะลุเข้ามาเลย ยิงมันเพื่อนยิงมันเพื่อน แรงจริงขนาดยิงไกลๆเมื่อกี้เนี่ยโดนหัว2 เม็ดเอง เรียบร้อยไปแล้ว โอ้ยยิงหัวด้วยที่เติร์เป็นไง ไม่ธรรมดาเนี่ยเพื่อนอ่ะ จัดการมัน
Double kill.
จัดการมัน วง โอเคไม่เป็นไรเอาใหม่ แค่เขาชนะมึงก็ได้หรอกโอ้โห มากระบอกหนึ่ง ได้อยู่ได้อยู่กระบอกหนึ่งก็แรงอยู่ นี่โอ้โหเพื่อนเราจัดคนละสองเลย เราดันไป ไม่ได้ยิงใครเลยเมื่อกี้ ก็บอกเดี๋ยวก็แรงอยู่นะอย่าดูถูกปืนเนี้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้สไนด์เหรอสไนด์หรือว่าไง หนีไปไหนเพื่อนหนีไปไหน นายนี่วิ่งเก่งจริงๆว่ะ โอ๊ย หาไม่เจอ วิ่งจนตายหาจนตายเลย
Double kill.
เพื่อนไม่มีไอวอลหรอ 6-2
Triple kill.
มา คู่เลยรอบเนี้ย ไอวอลลูกเดียวพอ ไม่ค่อยได้ใช้อะดูแล้ว เลยมันเลยเพื่อนเอาให้จบไปเลยรอบเนี้ย เขาเห็นเรายังโอ้มีตัวในบ้านอีก มีตัวในบ้านเพื่อน
First blood.
เฮ้ยโอ้โห หมดต้องวิ่งวนไปวนมา
Double kill.
หงายสิครับนั่งยิงอย่างนี้ รอบตัดสินแล้ว มาแก้มือใหม่ดิ เจอแต่โหดๆนะช่วงนี้ เราก็ยิ่งเล่นอย่างนี้อยู่ยังจะมีโหดๆมา ไม่ค่อยไหวได้อย่างเงี้ย ใจเย็นใจเย็น
First blood.
ใจเย็นใจเย็น ไหนอะ
ยังไงมันยืนอยู่น่ะ ตอนแรกมันยืนกลาง
สไนเหรอสไนเหรอ ปนไอวอ
ทำไมต้องยิงกันสไนด้วยวะ
แรงจริงๆบอกแล้วโคตรโกง ไปต่อเพื่อน ลุยเลย ดูก่อนเขาอยู่ไหนกันหมด อยู่บนบ้านนะ โอ้ขึ้นบ้านกันหมดแล้ว ตัวนึง ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
Double kill.
เรียบร้อย โอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณสำหรับที่รับชมนะครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นแตกต่างยังไง หรือว่าปืนมันแรงจริงหรือเปล่า ลองคอมเมนต์ใต้คลิปดูนะครับ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม